สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอาย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดกดพื้นจะหายไปกรวยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะเล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกซโโบกขว้าโบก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 โบโบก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 กาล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 าท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเ่ารีด บิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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  ขาปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาชุนสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลลลลปัลลปัลลลล ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปัน่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ